ผมมานพสกุลครูผู้บริหารร้านคูบ้วนเส็งโฮมมาร์ทสินค้าคุณภาพเยี่ยมการบริการที่ประทับใจความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคือหัวใจครับ ทางร้านของเรานะครับเปิดบริการมาแล้วกว่า หกสิบ ปีนะครับเริ่มแรกตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมและน้องเป็นรุ่นที่สองครับความเป็นมาก็คือที่อำเภอท่าบ่อของเราเนี่ยครับมีท่าเรือขนส่งความต้องการของลูกค้าที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านต้องการใช้วัสดุก่อสร้างคุณพ่อคุณแม่จึงดำเนินการเปิดกิจการเพื่อตอบสนองความต้องการตั้งแต่นั้นมาจึงทำให้มีร้านคูบ้วนเส็งเกิดขึ้นครับ เรามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าวัสดุก่อสร้างเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์การเกษตรและอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานนะครับ แผ่นคอนกรีตผสมเสร็จคอยบริการลูกค้าอยู่นะครับของ ที พี ไอ และ อินซี ครับรวมไปถึงโรงหลังคาเหล็กก็มีไว้บริการลูกค้านะครับโดยมีน้องชายเป็นคนดูแลอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาปิติสกุลครูครับ ชื่อเล่นชื่อปูครับ ตำแหน่งผู้บริหารบริษัทคูบ้วนเส็งโฮมมาร์ทจำกัด ผมจะดูแลในส่วนของโรงงานหลังคาเมทัลชีทเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์บูสโคปเป็นส่วนที่การบริการเรื่องโครงสร้างอะไรประมาณนี้ครับ ฝ่ายผลิตแล้วก็จะส่งจะส่งสินค้าให้ลูกค้าท้องถิ่นและทั่วๆไปครับ
คุณภาพของสินค้าเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ราคานะครับเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับตัวสินค้าโปรฟาจัดว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพในระดับสากลอยู่แล้วนะครับมีช่างจำนวนมากนิยมใช้และมีความต้องการนะครับจึงไม่ลังเลที่จะนำเข้ามาจำหน่ายที่ร้านนะครับ
สินค้าที่เชื่อมกับหลังคานะครับก็จะเป็นสกรูนะครับผมเลือกใช้เป็นตัวฟลิกผมก็ไว้วางใจแล้วก็ลูกค้าก็ตอบรับด้วยดีครับชื่นชอบกัน
สำหรับจุดเด่นของทางร้านเรานะครับโดยพื้นฐานของครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่จะสอนมาเสมอนะครับตั้งแต่เด็กในเรื่องความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะซึ่งทำให้ร้านเราจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและสินค้าอื่นๆมาได้นานมากกว่า หกสิบ ปีครับ
สิ่งที่ลูกค้าประทับใจแหละครับจะเป็นเรื่องมีคุณภาพนะครับสินค้าจะมีคุณภาพการจัดส่งเราจะจัดส่งรวดเร็วครับเรื่องการดูแลหลังการขายเราเราก็จะดูติดตามตลอดแบบถามลูกค้าหรือไปดูหน้างานเพื่อความเรียบร้อย
ก็ประมาณสองสามปีได้นะครับ บริการลูกค้าดีครับมาสั่งของเขาก็จัดให้แล้วก็ส่งถึงที่ครับ
รับเหมาทั่วไปอะครับทำหลายอย่างทำบ้านเป็นหลังนั่นแหละหาบ่อยครับระยะนึงนับไม่ถ้วนล่ะวันหนึ่งสองหนก็มีเขาก็จัดส่งให้เร็วหน่อย
ค่ะ วิภาพรบุญดีมีสุขสันต์นะคะ เก๋ค่ะ เป็นผู้บริหารร้านคูบ้วนเส็งโฮมมาร์ททางร้านนะคะ ก็จะมีช่องทางการติดต่อหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์ ไอ ดี หรือว่าเพจ Facebook นะคะ นอกจากนี้แล้วทางร้านยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายทางออนไลน์นะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Lazada Shopee TikTok นะคะ การจัดส่งช่องทางออนไลน์นะคะ เราก็จะพยายามเน้นที่ความรวดเร็วนะคะ ก็จะพยายามจัดการออเดอร์ให้เรียบเรียบร้อยภายในวันต่อวันอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันเพื่อจัดการออเดอร์ให้ลูกค้าค่ะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกเลือกสั่งซื้อสินค้าได้จากทางแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ได้เลยนะคะ
สำหรับการเดินทางนะครับ ร้านเราจะอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ ถ้าลูกค้าเดินทางมาจากทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ สามารถเลี้ยวซ้ายมาแล้วตรงมาเรื่อยๆก่อนเข้าอำเภอท่าบ่อ หนึ่งกิโล ร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ สังเกตร้านง่ายๆ ก็คืออยู่ตรงข้ามแผ่นปูน ที พี ไอ ครับสำหรับร้านคูบ้วนเส็งโฮมมาร์ทของเรานะครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้างและวัสดุอื่นๆทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นงานโครงการราชการงานเอกชน และงานอื่นๆ ทางร้านเราก็มีบริการนะครับพื้นที่ใกล้เคียง และสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ร้านคูบ้วนเส็งโฮมมาร์ทเป็นร้านวัสดุก่อสร้างที่เปิดมานานแล้วนะครับลูกค้าในท้องถิ่นทุกท่านเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้า แล้วก็ความจริงใจของร้านได้เลยนะครับ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ดูแลลูกค้าด้วยความประทับใจครับ